สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ก็ต้องมีรถเข้าใหม่นะคะ เพราะวันนี้เรามีรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ออปชั่นดีนะคะ ประวัติดีด้วยนะคะ มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะคะ ไมล์น้อยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ พรีวิวภายนอกภายในตัวรถไปแล้วสวยใช่ไหมล่ะค่ะ อยากเห็นของจริงกันแล้วนะคะ กับนี่เลยค่ะ Toyota Fortuner 2.4V นะคะ รุ่นท็อปสุดขับ 2 นะคะ มาในปี 2022 กันเลยนะคะ และคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ได้ไมล์น้อยด้วยนะคะ ไมล์เพียง 60,000 กิโลเมตรเท่านั้น มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะ ยังได้กล้องรอบคันนะคะ ได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และวันนี้เราก็มาจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษมากๆนะคะ ราคาเพียง 170,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ และอยากชมภายในตัวรถกันแล้วใช่ไหมคะ มาชมกันเลยค่ะ และสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ดูสปอร์ตมากๆนะคะ มีโลโก้ Toyota และยังมาพร้อมนี่ค่ะ สัญลักษณ์กล้องรอบคันนะคะ ตัวรถคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นสีเทานะคะ สีนี้บอกเลยว่าสีขายดีมากๆนะคะ สีดูแลรักษาง่ายมากๆเลย แล้วก็เป็นสีสวยอีกนะคะ ร่องรอยการใช้งานคันนี้บอกเลยว่าแบบน้อยมากๆนะคะ และในส่วนของล้อแม็กคันนี้นะคะ ล้อแม็กก็จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 18 สวยๆ เท่ๆกันไปเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ และยังมาพร้อมกล้องรอบคันอยู่ข้างใต้แบบนี้ สวยเท่มากๆนะคะ คิ้วกันสาดเขาก็ติดมาให้พร้อมใช้งานนะคะ มือจับสีโครเมียมนะคะ เลยว่าเป็นระบบ Smart Entry นะคะ กุญแจอยู่ในระยะสามารถเปิดปิดประตูรถได้นะคะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะ มาพร้อมไฟท้าย LED แบบนี้ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 และสปอยเลอร์หลังนะคะ มาพร้อมกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ และอย่างที่บอกรุ่นท็อปสุดนะคะ ยังได้ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้เลย ออปชั่นจัดเต็มมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหลังกันเลยนะคะ คานด้านหลังนะคะน็อตเดิมตะเข็บเดิมไม่มีขันไม่มีขยับเลยนะคะ ทางร้านเรารับประกันเลยว่ารถเราทุกคันนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดนะคะ ภายในนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะสีดำเบาะยังอยู่ในสภาพที่แบบดีมากๆเลยค่ะคันนี้ และสุดพิเศษมาก ทางร้านตัดพรมเข้ารูป 5D ของใหม่ใส่ให้ทั้งคันกันไปเลยนะคะ และภายในตัวรถจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในของรถ Toyota คันนี้สวยใช่ไหมล่ะ มาพร้อมกุญแจ keyless ทั้งหมด 2 ชุด โห ลูกค้าดูกุญแจนี่ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลย ใหม่มากนะคะ และคันนี้ยังได้ปุ่ม Push Start แล้วนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกและกดปุ่มแบบนี้ได้เลยนะคะ โอ้โห นี่สตาร์ทแล้วนะคะ เสียงเครื่องนี่เงียบมากๆนะคะ และยังได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลอีกต่างหากนะคะ เรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างกันเลยนะคะ เบาะด้านข้างก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้วยด้ายตะเข็บ ขาวแบบนี้นะคะ รุ่นท็อปสุดยังได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ และในส่วนของแผงประตูยังอยู่ในสภาพที่แบบใหม่มากๆ ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดเลยนะคะ ตัดกับสีโครเมียมดูสวยลงตัวมากๆนะคะ คอนโซลด้านหน้าโหบอกเลยว่าแบบสภาพดีมากไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ และในส่วนของหน้าจอคันนี้มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ออปชั่นมีเดียมาให้ครบคันเลยนะคะ สามารถฟัง FM AM ได้นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ เชื่อมต่อบลูทูธ ออปชั่นครบคันนะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ และคันนี้ยังมีเนี่ยค่ะ ช่องเสียบ USB ต่างๆ power outlet นะคะ ช่องวางแก้วทั้งหมด 2 ช่อง และยังได้เกียร์อัตโนมัตินะคะ มาพร้อม Eco Mode ประหยัดพลังงาน และนี่นะคะมีปุ่มกันลื่นไถลอีกด้วยนะคะ และในส่วนของกล่องสามารถ เก็บของอะไรได้เยอะมากๆนะคะ และคันนี้เลขไมล์เพียง 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดด้วย ยังได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ฝั่งขวามือนะคะ เป็นเลือกโหมดต่างๆนะคะ และยังได้ระบบ Cruise Control ยังได้เกียร์ Paddle Shift นะคะ และคันนี้นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าสามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้นะคะ มีปุ่ม Park Sensor นะคะ มีปุ่มสะท้อนกล้องรอบคันมาให้ครบคันเลยนะคะ และคันนี้มาพร้อมคู่มือการใช้งานนะคะ ต่างๆมีให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ชมกันเลย คู่มือการใช้รถนะคะ และคู่มือการใช้ระบบนำทางนะคะ และคันนี้มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนี่ ลูกค้าดูนี่เขาเช็คศูนย์นะคะ ข้อมูลศูนย์ต่างๆ บิลต่างๆ อยู่ให้ครบนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ส่วนด้านหลังห้องผู้โดยสารบอกเลยว่าแบบเบาะยังอยู่ในสภาพที่แบบใหม่มาก ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ทั้งหมด 7 ที่นั่งเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นให้ชมกันเลย ภายในคันนี้บอกเลยว่านั่งสบายมาก กว้างขวางมากๆนะคะ คันนี้โห ไปไหนมาไหนนี่แบบสะดวกสบายมากนะคะ ลูกเด็กเล็กแดงครอบครัวไปได้เลยนะคะ และคันนี้นี่เลยค่ะ ตรงฝ้าเพดานต่างๆนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใด สะอาดมากใหม่มากนะคะ และในส่วนของแอร์นะคะ สามารถนี่เลยค่ะ แอร์ตอนหลังนี่เลยค่ะ สามารถเพิ่มลดลมแรงได้จากตรงนี้เลยนะคะ ไฟก็เปิดได้จากตรงนี้นะคะ และนี่เลยค่ะพิเศษมากอย่างที่บอกเราตัดพรมเข้ารูปนะคะ 5D ให้ทั้งคันเลยนะคะ และตรงนี้มีช่องเสียบ power outlet มาให้ครบคัน และในส่วนของห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหน้ากันเลยนะคะ คานด้านหน้าก็น็อตเดิมไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ รูกลมๆยังอยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะคะ แผ่นเพจแผ่นมอกนะคะ อยู่ครบคันนะคะ และคันนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2,400 ซีซีนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เครื่องยนต์ถือว่าใสสะอาดมากๆนะคะ ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปมั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ ซื้อรถคันนี้ไปคุ้มค่าราคาแน่นอนนะคะ มาพร้อมราคาก็ดีนะคะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดอีกต่างหากนะคะ และวันนี้เราจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษมากๆนะคะ ราคาเพียง 170,000 บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดนะคะ ก็ฟรี VAT 7%ฟรีค่าโอน และลูกค้าคนไหนที่จัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 18,000 บาทต่อเดือนนานสูงสุดถึง 7 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59% นะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากเข้ามาชมรถที่ร้านเรานะคะ เข้ามาได้ทุกวันเลย ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชมรถที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านเราหาง่ายมากๆนะคะ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง 5 นาทีนะคะ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่มาไม่ถูกนะคะ สามารถ search ใน Google Map เป็นภาษาไทยนะคะคำว่า ไลออน คาร์ รถมือสองตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เพียงดูรูปและรีวิวโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ เรามีช่องทางการติดต่อมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line TikTok หรือเว็บไซต์นะคะ ลูกค้าสามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูรูปและรีวิวแล้ว สนใจอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ เราก็มีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้านและที่ทำงานเลยนะคะ และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่าน ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถอีกทำยังไง เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกันซื้อรถกับเรามีแต่คำว่าฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะ และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ เราก็จะมีบริการทำความสะอาดขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบทุกครั้งนะคะ ลูกค้าได้รถไป มั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอน และสำหรับวันนี้ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และพรุ่งนี้จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ